สวัสดีครับ ผมนายพงศธร ไชยปัญญา วันนี้จะมาควบคุมมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ โดยใช้ PLC ครับ โปรแกรมครับ ซี เอ็ม ดี โคโค เก้าศูนย์ อี เอ็กซ์ อี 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 ครับ Shift Mon หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี Mon หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี
Edit
Edit อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ดับเบิลยู Shift X อี เอ็กซ์ อี T อี เอ็กซ์ อี T อี เอ็กซ์ อี R W Shift X หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี แล้วก็ R Shift สี่สองสี่ อี เอ็กซ์ อี X W Shift สี่สองสี่ อี เอ็กซ์ อี T อี เอ็กซ์ อี ไป X O T อี เอ็กซ์ อี O
โต๊ะโต๊ะเลยนะ
S S
วันไทยคลิปเหรอ วันไทยเหรอ มาได้เลยนะ
หนึ่ง หนึ่งเก้า อี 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 Shift Edit
ไว้
ไว้ อี อี Shift Pan
วันไทยคลิปกลาง
สี่โวลต์ เข้า สวิตช์หนึ่ง ออกสวิตช์ที่หนึ่ง เข้า ศูนย์ มอน ออกสวิตช์หนึ่งเข้าสวิตช์สอง ออกสวิตช์สองเข้า X หนึ่ง
ที่ห้องอะไรที่ช่องอะไรเช่น
ยี่สิบสี่
สี่ศูนย์
เข้า C ศูนย์
มายี่สิบสี่
ออก Y สี่ เข้าหัวมอเตอร์ ศูนย์โวลต์ท้ายมอเตอร์
มัน
พัน มอเตอร์ทำงาน กดปิดปิด ขอบคุณครับ